ผัดไทยนะครับเกิดขึ้นในสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามในช่วงนั้นนะเป็นช่วงข้าวยากหมากแพงครับจึงมีการรณรงค์ให้ทานก๋วยเตี๋ยวแทนข้าวครับครั้นที่จะทำก๋วยเตี๋ยวใส่เนื้อหมูเนี่ยก็จะดูออกจีนไปนิดนึงเราเลยเปลี่ยนมาเป็นใส่กุ้งแล้วก็ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงแบบไทยๆน้ำปลาน้ำมะขามเปียกน้ำตาลนะครับเอาละครับในการทำผัดไทยเนี่ยไม่ยากแต่เทคนิคขั้นตอนเนี่ยต้องมีนะครับเราอุ่นกระทะให้ให้พอร้อนนะครับแต่ไม่ต้องใช้ความร้อนสูงนะฮะ แล้วก็ตัวเส้นที่เราใช้เนี่ยครับเป็นเส้นเล็กเส้นเล็กเราควรจะนำไปแช่น้ำให้นุ่มดีก่อนนะครับน้ำที่เราแช่เนี่ยเป็นน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาไม่ใช่น้ำอุ่นนะครับในขั้นตอนแรกนะครับเราจะใส่ตัวน้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนครับ เวลาที่เราทำผัดไทยกุ้งนะครับเราจะเอากุ้งลงไปผัดให้สุกก่อน กุ้งสุกดีแล้วนะครับเรานำออกมาพักไว้ก่อน อย่าผัดนานเกินไปนะครับเดี๋ยวเนื้อจะแข็งกระด้างครับอ่าหลังจากนั้นนะฮะ เราก็จะใส่ตัวเครื่องลงไปผัดนะครับสามอย่างแรกที่เราจะใส่นะครับก็มีหัวไชโป๊แบบเค็มมีกระเทียมไทยนะครับที่เราสับหยาบๆแล้วก็มีหอมแดงครับผม อ่าใส่ลงไปครับ ผัดง่ายๆนี่แหละครับ อ่าพอเขาเริ่มหอมดีแล้วนะครับเราใส่เส้นลงไปครับ อันนี้สำคัญนะครับเราต้องผัดให้น้ำมันเนี่ยเคลือบตัวเส้นดีครับ ก่อนที่เราจะใส่ซอสลงไปเส้นต้องนุ่มดีก่อนครับเราพรมน้ำลงไปเล็กน้อย พอเส้นมีลักษณะใสขึ้นเล็กน้อยนะครับแปลว่าเส้นนุ่มใช้ได้แล้วครับ เมื่อเส้นนุ่มใช้ได้แล้วเราถึงใส่ซอสตามลงไปครับ ถ้าเส้นยังไม่นุ่มดีนะครับแล้วเราไปใส่น้ำซอสเนี่ยผลก็คือเส้นจะ เหนียวแข็งเป็นก้อนนะครับแล้วก็ไม่สามารถนุ่มได้เพราะว่าในตัวซอสเขามีน้ำตาลนะฮะน้ำตาลจะเป็นรัดเส้นหลังจากนั้นนะครับเราเขี่ยเส้นเนี่ยนะครับมาด้านหนึ่งของกระทะครับเอียงกระทะเล็กน้อยใส่น้ำมันอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ลงไปครับ ตอกไข่ลงไปครับผม อ่าพอไข่สุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราตลบเส้นกลับลงไปครับผม แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะครับเราเร่งไฟได้เลยครับผม ใส่ถั่วงอกเต้าหู้กุ้ยช่ายลงไปครับ ตามด้วยกุ้งที่เราพักไว้ และก็ตามด้วยถั่วลิสงคั่วนะฮะที่เราป่นหยาบๆ ผัดแล้วก็เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เอาแล้วล่ะผัดไทยของผมพร้อมที่จะจัดลงจานแล้วครับยกออกจากความร้อนได้เลย ที่เหลือนะครับเราก็จัดลงจานนะฮะ จะเห็นนะครับว่าผัดไทยของผมเนี่ยเส้นไม่ติดกันนะครับเคล็ดลับเนี่ยอยู่ที่ขั้นตอนของตอนที่เราเคล้าให้น้ำมันเคลือบเส้นก่อนที่จะใส่น้ำลงไปนะครับ ในการเสิร์ฟผัดไทยนะครับเราก็จะมีผักแหนมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทั้งหัวปลีกุ้ยช่ายเองใบบัวบกนะครับแล้วก็มีถั่วงอกดิบแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะฮะมีพริกป่นแล้วก็มีถั่วลิสงคั่วให้ใส่เพิ่มอีกด้วยเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือเมนูเส้นแบบไทยๆที่มีชื่อว่าผัดไทยครับ นอกจากเราจะใช้ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กในการทำผัดไทยแล้วนะครับบางคนก็จะใช้เส้นจันทร์ใช้วุ้นเส้นใช้พาสต้าก็มีนะครับหรือใช้เกี๊ยวกรอบก็ยังทำได้หรือจะเป็นผัดไทยไร้เส้นก็ได้เช่นกันครับแต่วันนี้นะครับพลมีอีกหนึ่งเมนูมานำเสนอซึ่งอร่อยและก็น่าสนใจไม่แพ้กันผมจะทำข้าวผัดซอสผัดไทยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเครื่องเนี่ยเหมือนกันหมดเลยครับสิ่งที่แตกต่างก็คือว่าเราจะไม่ใส่ถั่วลิสงเพราะว่าไม่เข้ากับข้าวนะครับและในการผัดเนี่ยเราก็จะไม่ใส่ถั่วงอกลงไปเราจะใช้ถั่วงอกแหนมอย่างเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ คอยให้น้ำมันร้อนดีก่อนนะครับ อ่าแล้วละพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับกุ้งครับผมใส่ลงไปเลย พอกุ้งสุกดีแล้วเอาออกมาพักครับผม แล้วเราก็ใส่เหมือนการผัดผัดไทยเลยครับ ใส่ไชโป๊กระเทียมนะครับ แล้วก็หอมลงไปครับ เจียวให้ส่วนประกอบของเราพอหอมดีนะครับปกติแล้วเราจะใส่เส้นตามลงไปนะครับแต่ในกรณีนี้เราจะใส่ไข่ลงไปก่อนครับ พอไข่ใกล้สุกนะครับเราเตรียมข้าวไว้เลยครับเช่นเดียวกับตัวน้ำซอสนะครับ โรยไว้บนข้าวได้เลย ใส่ข้าวแล้วน้ำซอสลงไปครับ เคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีนะครับเราเร่งไฟครับผม แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เหลือลงไปครับได้แก่กุ้งนะฮะที่เราพักไว้กุ้ยช่ายครับผมหั่นท่อนเล็กลงนิดหนึ่งแล้วก็เต้าหู้ครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เอาละเข้ากันดีแล้วยกออกจากความร้อนได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราก็มาจัดใส่จานนะครับ เสิร์ฟมะนาวกันมะนาวแล้วก็พริกสดเล็กน้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เรียกว่าจากเมนูเส้นมาเป็นเมนูข้าวแต่ยังมีรสชาติของผัดไทยอยู่ด้วยและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่ผมนำมาฝากในบทเรียนนี้ครับกับข้าวผัดซอสผัดไทยครับ